สวัสดีครับ ผมนายชวนชาตินคร รหัสนักศึกษา 5401001610013 จะมาแนะนำวิธีการเขียนก้านถีบจักรยานนะครับเรามาเริ่มกันเลย เริ่มจากเปิดโปรแกรม SolidWorks ขึ้นมา เสร็จแล้วกดคลิกที่ New Part แล้วก็โอเคนะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างอย่างนี้ เสร็จแล้วเราจะใช้คลิกที่ Sketch แล้วก็ใช้ Corner Rectangular นะครับ แล้วก็เลือก plane ที่ต้องการวาด ครั้งนี้ผมจะเลือกที่ Front Plane นะครับ เสร็จแล้วเราก็วาดได้เลยครับ จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมนี้ขึ้นมาปึ๊บกดโอเค เสร็จแล้วอย่างนี้หมายความว่ามันเริ่มต้นจากจุด origin แล้วนะครับ หรือทับจุดกลางนี้แล้วพอดี เสร็จแล้วก็กำหนดความสัมพันธ์เส้น2เส้นนี้ ให้เป็น equal กัน ปึ๊บ แล้วกำหนดขนาดนะครับ ตรงนี้เราใช้15มิลลิเมตร เราใช้70มิลลิเมตรนะครับ ต่อมาเราใช้เครื่องมือลายนะครับ แล้วก็วาดต่อไป อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ใช้ Smart Dimension กำหนดขนาดเหมือนเดิม 5มิลลิเมตร นี่ใช้25ตรงนี้ใช้กำหนดความสัมพันธ์เอาก็ได้ครับ ตรงนี้ผมใช้เป็น equal กันเหมือนเดิมปึ๊บก็ได้อย่างนี้ขึ้นมา เสร็จแล้วก็ใช้ Dimension Smart Dimension เหมือนเดิมกำหนดขนาด อย่างนี้นะครับ แล้วก็จะได้เป็น fully defined ทั้งหมดทั้งรูปแล้วนะครับ ต่อมากด extrude นะครับ แล้วเลือกส่วนที่เราต้องการ extrude ปึ๊บ อย่างนี้ ตั้งไว้ 20 มิลลิเมตรนะครับ กดตกลง โอเค ก็จะขึ้นรูปแบบนี้ขึ้นมา ดูนะครับ ต่อมาเราก็กดคลิกสเก็ต คลิกที่ วงกลมเครื่องมือวงกลมนะครับ โดยใช้พารามิเตอร์ Circle แทนนะครับ เสร็จแล้วเลือก plane ที่เราต้องการวาด แล้วก็กดคลิกสร้างอย่างนี้เลยครับ ก็จะได้วงกลมขึ้นมา กด Smart Dimension เลือกเป็น 30 มิล มันก็จะกลายเป็น fully defined แล้วนะครับ ทีนี้เราก็ดูจากตรงนี้ก่อน extrude นะครับ มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ เราก็กดคลิกที่ reverse direction ปึ๊บ แล้วใส่ตรงนี้ขนาดเป็น 25 มิลลิเมตร แล้วกดตกลง จะได้ชิ้นงานขึ้นมาแล้วนะครับ อย่างนี้ เรียบร้อย เสร็จแล้วต่อมาเราก็ทำข้างบนเหมือนกัน โดยการใช้ Circle Parameter หรือ Parameter Circle เหมือนเดิม คลิกที่เพจที่เราต้องการวาดนะครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลย คือลากจากจุดนี้ไปยังจุดนี้ เสร็จแล้วก็ลากขนาดของวงกลมขยายขึ้นมา เราใช้ Smart Dimension ขนาด 30 เท่าเดิมนะครับ และ Extrude ครั้งนี้ก็เหมือนเดิมใช่ไหมครับก็กดเข้าไปเหมือนเดิม นี่ใช้ 10 มิล เฮ้ย 15 มิลลิเมตรนะครับ ตกลงเข้าไป ปึ๊บก็จะได้รูปแบบอย่างนี้ขึ้นมา ต่อมานะครับ ครั้งนี้เราใช้ wizard hole นะครับ หรือ hole wizard นะครับ กดคลิกเข้าไปที่ hole wizard ก่อน เสร็จแล้วนะครับ เราเลือกเป็น hole type หรือรูปแบบของรูของเราครับ ผมจะเลือกเป็น ปึ๊บเข้าไป hole ธรรมดานะครับ เสร็จแล้วก็ปรับเป็น AISI Metric นะครับ แล้วก็ข้างล่างก็ปรับเป็น Drill Size ขนาด Diameter 20 นะครับ โชว์ Custom Size นะครับ เสร็จแล้วตรงนี้ผมจะเป็น Through All นะครับ ก็เลือกที่ Position นะครับ ก็เลือก plane ที่เราจะวาด เสร็จแล้วก็จะเกิดรูขึ้นมาปึ๊บ เสร็จแล้วก็กด ตกลงนะครับ ปึ๊บก็ขึ้นรูอย่างนี้ขึ้นมา เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วอีกครั้งหนึ่งเราก็ทำเหมือนเดิม โดย wizard hole เหมือนเดิม แต่ครั้งนี้เราจะเลือกเป็น hole type แบบ อย่างนี้แทนนะครับ counterbore แทนปึ๊บ เสร็จแล้วก็ปรับตัวนี้เป็น AISI Metric เหมือนเดิม แล้วปรับ Hex Socket เป็นแบบ Pan Head Cross เรียบร้อยนะครับ ปรับขนาดเป็น M8 Through All 20 เหมือนเดิมนะครับ นี้ 20 แล้ว 90 แล้วนะครับ เสร็จแล้วก็กดเหมือนเดิมคือกดคลิกที่ position แล้วกดคลิกที่ plane ที่เราต้องการวาดนะครับ เห็นนะครับ ปุ๊บกดเข้าไป เสร็จแล้วกดตกลง จะได้ชิ้นงานนี้ขึ้นมา ต่อมาเราจะทำการ fillet นะครับ หรือว่าดูว่าชิ้นงานเจาะรูปแบบยังไงก่อนก็ได้ครับ นี่ดูอย่างนี้ เห็นแล้ว นี่คือขนาดชิ้นงานนะครับ โอเคเจาะจริงๆแล้วนะครับ ปึ๊บเราก็จะทำการ คลิกตรงนี้ กดนี่เป็น normal front ปึ๊บเสร็จแล้วเราก็จะทำการเจาะรูตรงนี้ โดยใช้คำสั่ง center rectangular นะครับ ปึ๊บอย่างนี้ขึ้นมา แล้วก็กำหนดขนาด Smart Dimension เหมือนเดิม จากจุดศูนย์กลางถึงขอบนะครับ 5 มิลลิเมตร แล้วตรงนี้ก็เป็น 10 มิล เสร็จแล้วเราก็ extrude ปรับตรงนี้เป็น through all เหมือนเดิมนะครับกดโอเคไป ก็ได้ชิ้นงานเป็นรูปแบบนี้ขึ้นมา เสร็จแล้วเราก็จะ fillet นะครับโดยที่ กำหนดขนาดของการ fillet ก็คือ คลิกที่ fillet ตรงนี้เป็น3มิลลิเมตรนะครับ เรียบร้อยนะครับ fillet ขอบด้านนี้กับด้านนี้ กดตกลงนะครับ ตรงนี้ fillet ไปแล้ว3มิลลิเมตรตรงนี้เป็นปรับเป็น1มิลนะครับ ปรับเป็นหน้า plane อะไรก็ได้ครับอย่างนี้ เสร็จแล้ว ข้างใน ปึ๊บ อย่างนี้ นะครับ เสร็จแล้วเราก็เสร็จแล้วนะครับชิ้นงานก้านถีบจักรยานนะครับ เหลือด้านนี้ใช่ไหมครับยังไม่ fillet แล้วก็ fillet ใหม่ fillet มันเหมือนเดิม ปึ๊บได้ชิ้นงานอย่างนี้ขึ้นมา เสร็จแล้วเราก็จะทำการใส่สีนะครับ ด้วยการ นี้ไปแล้วก็ เลือกเป็น Shining นะครับ แล้วก็เลือก สีใดก็ได้นะครับดู เดี๋ยวใช้สีนี้นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับก้านถีบจักรยานขอบคุณที่ได้รับการรับชมนะครับขอบคุณครับ